ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມາ ບັດນີ້ເຂົ້າຂັ້ນຕອນທີສອງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ວາຍລິງສາຍໄຟ ໄປ ຕິດຕາມໄປ ຕາມກັນໄປເລີຍ. ນີ້ ຂັ້ນຕອນສາຍໄຟ ຕັດໄວ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕາມກັນໄປຍາວໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດເນາະ. ຂັ້ນຕອນທີສາມນີ້ປະກອບເຂົ້າຕູ້ ແລ້ວກໍຕໍ່ສາຍຄອນໂທນ. ເບິ່ງກັນຍາວໆໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ລຸ້ນໄປພ້ອມໆກັນວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ. ດຽວຈະຊູມໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນທີ່ມັນແລ້ວວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ. ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ວຽກງານທີ່ເຮັດອັນນີ້ແຫຼະ ເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ມີຫຼາຍຂັ້ນຫຼາຍຕອນ ສາຍກໍຕັດໄວ້. ເບິ່ງໄປລຸ້ນໄປພີ່ນ້ອງວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ ລັກສະນະໜ້າຕາ.
นี่เขาใส่ล่างนี่เวลา เขาไว้สายนะจะเข้าข้างในมันจะอยู่ข้างในเขาเอาฝาปิดมันสิบ่เห็นพี่น้องมันเห็นแต่จุดนี้จุดนี้แค่นี้แหละ น้องซุปนี้มันสิบ่เห็นนะพี่น้อง มาลุ้นกันยาวๆนะพี่น้อง อากาศร้อนคักพี่น้อง โอ้ย ร้อน พิลึกพิโล ร้อนคักร้อนแน่ เนี่ยการไวริ่งสายพี่น้อง บ่แม่นคักเด้อ ต้องไว้ให้ถูก ถ้าไว้ไม่ถูกแล้วเรียบร้อย ไฟมันจะลุก ลุกเลยแหละพี่น้องนะ อุปกรณ์จะพัง ความรู้เฉพาะตัว ลองมาลุ้นพร้อมกันว่าบ่าวทองจะเฮ็ดได้บ่พี่น้อง บ่าวทองจะเฮ็ดสำเร็จบ่ มาลุ้นพร้อมๆกัน หลายอย่างหลายขั้นหลายตอนพี่น้อง บ่เว้าหลายเนาะพี่น้อง ในภาพบรรยายเอา เว้าหลายมันเจ็บคอพี่น้องเอ้ย มันเจ็บคอเจ็บคอ สายคอนโทรลนี่ ต่อพวก หลอดไฟ หน้าตู้ ເບິ່ງວິທີການຂັ້ນຕອນທີ 2 ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ລະບົບມັนຈະຫຼາຍຢູ່ ຫຼາຍໆ ສາຍໄຟ ມະຍຸມະຍະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວທອງເຮັດຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ວຽກງານຂອງບ່າວທອງ. ຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີທຸກຄົນ ເພື່ອແຕ່ງ ເພື່ອແຕ່ງ. ຝາກຕິດຕາມແລ້ວກໍເບິ່ງຜົນງານແດ່ເດີ. ເບິ່ງມາພ້ອມກັນເດີພີ່ນ້ອງ ເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງ.
ตู้หนึ่งประกอบเสร็จแล้วประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง โอเค หลายหลายหลาย เป็นที่ ไปแล้ว ไปแล้ว สองตอน สองตอนกับแล้ว เด้อ อันนี้ทำของเด้อ งานนี้ละเอียดเนาะ แต่เหื่อบ่ออกบ่ได้เงินเด้พี่น้อง ต้องเหื่อออกแล้วมันจะได้เงินพี่น้องเอ้ย เป็นอีหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเนาะพี่น้อง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ทำอะไรก็ทำให้มันถึงที่สุดเลย ทำให้ดีที่สุด นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่หน้าตาลักษณะนี้เนาะ เอาวายสายทุกอย่าง ทุกอย่าง เอาเข้านี่เบิดเลยนี่พี่น้อง นี่ นี่วางระบบ นี่
หนูก็ยังบอกว่า โอ๊ย ไอ้คน ไอ้หนูว่าชอบนะ แบบ
เนี่ย
นางน่ารักดีออก เพราะว่าตอนที่นางอยู่ในผ้าเหลือง
ทุกระบบ ต้องเอาเข้าให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกมันจะระเบิดนะพี่น้อง นี่จะให้ดูหน่อย ภายในต่อระบบ นี่
ใช่ คือแบบก็ไม่ได้แบบออกอย่างนี้เลยนะ
นี่
เขาก็คือเป็น เขาก็
ไอ้อันนี้อะ เอาไว้สำหรับต่อพวกหลอดไฟโชว์หน้าตู้พี่น้อง
แต่ก็คือแบบ
ทุกอย่างต้องมีขั้นมีตอนพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เวลาเบิ่งคือง่ายเด้พี่น้อง เฮ็ดมันบ่แม่นง่ายเด้ ยากเด้พี่น้อง
รู้สึกว่าคัดบ่อยๆ
นี่อันนี้ฝาปิด ตัดฝาปิด
ไม่ใช่จะตัดชึบไม้โทรหายไม่ได้นะ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่อะ
ขั้นตอนที่ 2 แล้วเรียบร้อย ใส่ฝาเรียบร้อยพี่น้องเนี่ย
ประมาณนี้
ละเอียดบ่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาพี่น้อง ขั้นตอนที่ 2 เฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ บาดนี้เหลือขั้นตอนที่ 3 เนาะพี่น้อง
แต่มันก็โอเคนะพี่
ถ้าติดตามเบิ่งก่อนเด้อ ขั้นตอนที่ 3 มันเป็นจั่งใดอ๋อ ขั้นตอนที่ 2 เฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทอง แล้วก็สิ่งหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง สบายดี